ตึกนี้ก็เป็นตึกอะไรเพิ่งสร้างเนี่ยไม่เคยเห็นด้านซ้ายมือ นี่ข้างหน้าเป็นทางรถไฟนะครับซึ่งทางรถไฟเนี่ยมาจากกรุงเทพแล้วสามารถตรงเข้าไปประเทศกัมพูชาได้เนี่ยส่วนด้านขวามือที่เป็นแยกตรงนี้ที่รถออกมาเมื่อสักครู่นี่ก็เป็น สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา หลังจากที่ เรานั่งกินกาแฟที่ร้าน Coffee Day ในอำเภอตาพระยาเรียบร้อยขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเรื่องราวบนท้องถนน จากตัวอำเภอตาพระยานะครับไปอรัญญประเทศนะเป็นไงบ้างนะครับส่วนวันที่เราถ่ายคลิปก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอากาศไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่มันจะแบบอึมครึมอึมครึมแบบ อึมครึมนะ <laughs> ก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวสองข้างทางจากนี้ไปนะครับ นี่คือบรรยากาศในอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วมันเป็นวันเวหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเลี้ยวก่อนเลี้ยวซ้ายนี่แหละเพื่อที่จะออกไปถนน หลักที่เราจะมุ่งหน้าไปยังอำเภออรัญญประเทศ นี่ กำลังทำอะไรเอ่ยรถปูนคันนี้ ขออนุญาตนะฮะ เลี้ยวกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปโนนดินแดงหรือไปเขาช่องตะโกนี่ถ้าเราเลี้ยวขวาแต่วันนี้เราจะเลี้ยวซ้าย เรื่องราวบนท้องถนนกับถนนไทยแลนด์มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าเหตุการณ์ระหว่างทางความสวยงามของสองข้างทางอะไรประมาณนี้นะครับอยากเห็นผมไปถ่ายรายการหรือทำคลิปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้กับถนนไทยแลนด์อุ้ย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  คือยังไงเมื่อสักครู่ทำไมคือเบียดมาเลนนี้ครับแท้ นี่บรรยากาศที่ตาพระยาท่านผู้ชมคือคืนนะครับ เนี่ยเมื่อสักครู่กินกาแฟอยู่ข้างสถานีตำรวจภูธรตาพระยานี่แหละ ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจ ด้านขวาก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอตาพระยา เดี๋ยวเราจะเข้าวงเวียนหอนาฬิกาตรงนี้แล้วก็เบี่ยงซ้ายออกไปถ้าเราเบี่ยงขวาก็จะเป็น ไปโรงพยาบาลตาพระยาหรือมุ่งหน้าขึ้นเขาช่องตะโกได้ วันนี้อีก50กิโลถึงอรัญนะครับระยะทางจากตาพระยาไปตัวอำเภออรัญญประเทศ50กิโลเมตรท่านผู้ชม ด้านซ้ายก็จะเป็นเทศบาลเทศบาลตาพระยานี่โหอลังการงานสร้าง <laughs> มันเหมือนแบบประมาณว่าปราสาทหินอะไรประมาณนี้นะเทศบาลตาพระยาสุดยอดอีหลีนะครับด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนตาพระยา เรายังตรงไปอยู่นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกศาลอะไรเอ่ยไม่แน่ใจเลยผมเห็นใครมาที่นี่ก็บีบแต่นะครับศาลเจ้าพ่ออะไรเนาะนี่เมื่อกี้อ่านไม่ทัน นะครับใครรู้ลองคอมเมนต์มาดูที่ตาพระยา เส้นทางออกจากตาพระยามุ่งหน้าไปยังอรัญญประเทศเนี่ยสองข้างทาง ต้องยกนิ้วให้แบบว่า สวยงามถนนก็ดีเลยดูไหลทางถือว่าโอเคเลยนะครับไหลทางที่นี่ทางหลวงหมายเลข348นะครับ ขอแซงหน่อยแล้วกันนะฮะ มาเส้นทางแถวนี้โหดูถนนนี่ครับตรงแล้วก็ถือว่าดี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 มากๆข้างหน้านี้เป็น3แยก4แยกนะครับแยกเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไปวัฒนานครได้นะครับมันจะไปโผล่ตรง4แยกวงเวียนโคคานนะครับ วงเวียนโคคานนะครับ แต่ตรงไปเราจะตรงไปอรัญอย่างเดียวตอนนี้จะไปผ่านอะไรบ้างจะไปผ่านโคกสูงอำเภอโคกสูงแล้วถึงจะเป็นอำเภออรัญญประเทศนะฮะแล้วก็เดี๋ยวได้ดูด้วยว่าตรงอำเภอโคกสูงเนี่ยที่เขาทำถนนทำไปถึงไหนแล้ว วิ่งมาถึงตรงสามแยกตรงนี้นะฮะสามแยกตรงนี้เขาเรียกสามแยกกุดเตยถ้าเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาเราจะไป บุรีรัมย์โนนดินแดงหรือไปเขาช่องตะโกนั่นแหละมันก็จะไปโผล่ตรง สี่แยกโคคานหรือวงเวียนโคคานที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นี่คือแยกกุดเตยครับนี่ แต่เราจะตรงนะฮะเนื่องจากว่าตรงไปนี่ <laughs> คือไปต้องไปอรัญญประเทศเนี่ยถ้าตามป้ายนะครับยังอยู่บนทางหลวงหมายเลข348อยู่นะท่านผู้ชม ถนนยังดีอยู่ตั้งแต่ที่ขับมานะถนนถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อีก14กิโลเมตรถึงตัวอำเภอโคกสูงเนี่ยอย่างป้ายอย่างข้างหน้านะ ถนนสายนี้ทำความเร็วได้ถือว่าได้เลยนะรถเยอะไหมก็ในระดับที่พอทำความเร็วได้ใครที่ชอบขับรถเร็วๆนะ เดี๋ยวเราจะแซงคันข้างหน้าก็ Vios เหมือนของเรานะฮะ ตัวนี้นครราชสีมาเหมือนกัน แต่เราผมขออนุญาตแซงยาวหน่อยแล้วกันจะแซง Vios คันนี้แต่งหรือเปล่านะครับไม่แต่งนะครับเราแซงได้ขออนุญาตแซงยาวๆดูนะครับแซงกระบะคันนั้นได้ไหม ดูนะครับผมจะทำความเร็วตอนนี้120แล้วขึ้นมา103แล้วจะแซงรถกระบะข้อคันนี้นะฮะ ยาวๆเลยนะครับขออนุญาตแซงเด้อ <laughs> ก็ คือรถ Vios คันนี้ที่ผมทำรายการอยู่นะครับมันก็ทำความเร็วได้ประมาณนี้ประมาณ100 120 103เนื่องจากว่าก็ตรงๆแหละล้อหลังผมยังใช้ยางเดิมอยู่เลยยางเดิมก็คือยางเก่าฮะ แต่ล้อหน้าผมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มันก็จะมีเสียงแบบเสียงเหมือนยางเก่าครับยางหลายปีละ นี่ถนนกว้างนะครับสองข้างทางก็เป็นทุ่งนานะเป็นนาแล้วก็มีต้นไม้เล็กน้อยสลับกัน ส่วนฝั่งขวาก็เป็นภูเขาไม่รู้เขาเรียกว่าภูเขาอะไร ทุ่งนานะครับโล่งๆเลย เฮ้ยมีรถออกมา ใจเย็นครับใจเย็น มีรถออกมาแล้วเสียงโทรศัพท์ดันเข้าเมื่อสักครู่ อันนี้วิ่งมาเรื่อยๆก็เข้าเขตอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ ยังอยู่บน ทางหลวง348แล้วก็ถนนที่เป็นถนน2เลนสวนเหมือนเดิม แต่ที่ก็เหมือนเดิมอีกก็คือไหลทางเขาก็ยังโอเคอยู่นะไหลทางที่นี่ผมยอมรับว่าไหลทางกว้างมากๆท่านผู้ชม และเดี๋ยวสักหน่อยเข้าตัวเขตหมายถึงตัวโคกสูงก็จะเป็นถนน4เลน4เลนแบบไหนผมเคยอัปเดตไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงที่อัปเดตไว้ก่อนหน้านี้ถนนเขายังไม่เสร็จ แล้วมาดูว่าวันนี้เสร็จหรือยัง อันนี้ก็เป็นโค้งซึ่งเป็นสะพานบอกเอ้ยแถวนี้ไม่มีน้ำเหรอหลายๆพื้นที่น้ำจะเยอะนะครับช่วงนี้นะครับเดือนตุลาน้ำเยอะมากแต่ที่นี่ไม่มีน้ำเลยหมายถึงน้ำไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่ ที่โคกสูงนะฮะ นี่ป้ายด้านหน้าเขาบอกว่าตรงตัวอำเภอโคกสูง2 กิโล หุ้ย เป็นผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามนะจากที่เห็นด้านหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปมันแบบจะแบบเรียบๆแต่พอเสร็จถนนเสร็จเนี่ยมันดูเหมือนแบบที่นี่เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่แบบใหญ่มากๆดูถนนโอ้โหป้ายเบิ่มเทิมเลยข้างหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงแต่ไฟแดงยังไม่ได้เปิดใช้ให้ใช้นะฮะเพราะตอนนี้ยังวางกรวยอยู่นี่เห็นไหมฮะ นี่คือบรรยากาศ ในอำเภอโคกสูงร้านค้าร้านขายก็ทั่วไปนะฮะแต่มาดูเรื่องราวบนถนนท่านผู้ชมดูเกาะกลางแบบหญ้านี่สวยทำความสะอาดดีมากต่างจาก <laughs> ประคำนางรองโอ้โหเละตุ้มเป๊ะอะไม่ว่ากันก็เขาคงจะทำในอนาคตแหละแต่ที่นี่ทำแล้วดูแล้วไฟผมว่ากลางคืนก็น่าจะมีไฟส่องสว่าง มากพอและก็สวยงามทีเดียว มันกี่เลนเนี่ยมันไม่ใช่4เลนแล้วครับดูกี่เลนผมนับแล้วกัน2 4 6 8 8เลนนะฮะโอ้มีทางโอ้มีไอเนี่ยมันมีคนใช้หรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่บ้านนอกเราไม่ค่อยมีคนขึ้นนะ แต่เดี๋ยวผมขึ้นมาถ่ายรูป <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ยอมรับว่าสวยงามนี่ที่ว่าการอำเภอโคกสูง เนี่ยอย่างสะพานเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีคนขึ้นข้ามทางหรือเปล่า แต่ถ้าในกรุงเทพก็คงจะมีแหละครับรถเยอะแล้วส่วนที่บ้านนอกเราก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นเท่าไหร่หรอกผมว่าวิ่งข้ามเลยเนี่ยวิ่งข้ามเลย <laughs> วิ่งข้ามถนนอย่างเงี้ย มาที่นี่ไม่ต้องห่วงปั๊ม LPG มีนะฮะปั๊มน้ำมันมีตลอดทาง เว้ยสวยงามไปเลยลองไปดูเปรียบเทียบนะครับย้อนหลังในช่อง YouTube แอดมินบ้านเฮาถนนตรงเนี้ยมันต่ำจริงๆอ่ะมันต่ำลงไปประมาณ1คันรถนะฮะ ก็คือทางเดิมทางเก่าอ่ะมีความสูงจากพื้นถนนตรงนี้1คันรถยังไง ก็มิดหลังคารถกระบะคันข้างหน้าเรานี่แหละครับมิดกระบะเลยหลังคา เมื่อก่อนถนนจะต่ำกว่านี้ประมาณความสูงประมาณ2 เมตรได้ครับ2 เมตรได้โดยประมาณ ตอนนี้น่าจะเสร็จนะน่าจะเสร็จแล้วแหละถนนสวยงาม โอ้โห ระหว่างทางมาท่านผู้ชมผมสังเกตเห็นสะพาน คือทางข้ามถนนเนี่ยเห็นไหมเยอะมากเลย นี่ครับ มีหลายจุดโอ้ลืมนับเลยเมื่อสักครู่ลืมนับว่ามีกี่จุดเลย นี่ ตอนนี้ กำลังจะเข้าในเขตพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศนี่ป้ายข้างหน้าของเราตอนนี้ข้ามมาเขตอำเภออรัญญประเทศแล้วหลังจากเมื่อสักครู่วิ่งอยู่ในพื้นที่เขตของอำเภอโคกสูงนะฮะ โค้งโอ้โหที่นี่เป็นโค้งแล้วเป็นโค้งที่สวยงามท่านผู้ชมเวลาขับรถผ่านมาก็ <laughs> เอ้ยยังเขาโค้งแห้งกับพ่อนะครับนี่เด้อผมเข้าโค้ง100นะเมื่อสักครู่แบบโอ้โหเกือบบังคับไม่ได้นะก็อีก14 กิโลเมตรถึงตัวอรัญญประเทศ ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรบ้านเหล่าอ้อยเนาะตรงนี้บ้านเหล่าอ้อย ก็แปลกเหมือนกันเนาะครับขับ Vios ไมค์มันจะอยู่ตรงเนี้ยปกติไมค์รถมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นไมค์แบบ ดูแมทกันหน่อยกับพวงมาลัยแต่ทีนี้รถที่ผม ใช้อยู่เนี่ยก็คือรถของผมเนี่ยไมค์มันจะอยู่ตรงกลางนะทั้งไมค์ทั้งวัดรอบทั้งอะไรอยู่ตรงกลางหมดมันก็มันแปลกๆหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ วิ่งมาก่อนจะถึง ก่อนจะเข้าตัวเมืองอรัญญประเทศก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับทั้ง LPG นี่ LPG ปั๊ม LPG แล้วก็มีปั๊มปตท.ข้างหน้าคือปั๊มมหาชนพูดในแทบจะทุกคลิปว่าการเดินทางของแต่ละคนนี่จะคาดหวังเรื่องปั๊มแล้วก็ห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่โอเคเลยทีเดียวของปั๊มปตท.นะครับตรงไปก็อรัญส่วนเลี้ยวขวาตรงนี้ไปแซอไปวัฒนานครไปตัวสระแก้วได้นี่ปั๊มน้ำมันคือผมทำไมผมต้องพูดถึงปั๊มในค่ายต่างๆ ก็อยากให้ FC แฟนเพจหลายๆท่านที่ใช้รถใช้ถนนที่ไม่เคยมาเฮ้ยห่วงเรื่องการเดินทางสายเนี้ยมีน้ำมันมีห้องน้ำไหมอะไรแบบนี้เราแนะนำให้ได้นะครับมีนะครับสายนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องปั๊มน้ำมันแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดหลายๆท่านคงชอบเรื่องห้องน้ำที่สะอาดนะครับหนึ่งในนั้นผมก็ชอบนะครับถึงแม้ว่าปตท.บางปตท.ผมเข้าไปแล้วไม่สะอาดผมก็เดินออกมานะไม่เข้าไม่ได้ดัดจริตนะแต่เราชอบความสะอาดใช่ไหมฮะ นี่ถนนก็ยังเหมือนเดิมมีความสวยงามเกาะกลางนี่ผมยกนิ้วให้เลยทำคลิปมาคอนเทนต์มาหลายๆพื้นที่นี่ผมชอบแบบแนวถนนแบบเกาะกลางมีความสวยงามดูแลใส่ใจนะฮะบางส่วนบางพื้นที่เขาไม่ค่อยดูแลและใส่ใจนะเราไม่ต้องพูดถึงว่าอำเภอไหนเขตไหนนะดูกันในคลิปย้อนหลังได้โอ้ยสีหัวเจ้าไหมแน่นอนนี่หรือวะ <laughs> โอ้เมื่อสักครู่สีชมพูแป๊ดเลยโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปทำบ้าง เฮ้ยไหลทางมีเยอะนะลูกพี่ชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย นี่ โอ้อันตรายอันตรายนะครับ ขับรถปลอดภัยนะครับ เลยมานะครับข้างหน้าก็จะมี3แยกเขาเรียก3แยกบายพาสก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้เราไม่ต้องเข้าเมืองอรัญเราสามารถไปวัฒนานครไปสระแก้วไปชลบุรีไปกรุงเทพได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยังตัวเมืองอรัญนะฮะเขาเรียกบายพาสที่นี่เขาเรียกกันผมไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไงหรือว่าผมเรียกถูกแล้วเฮ้ย เราจะตรงไปนะฮะนี่เห็นไหมหลายท่านเขาวิ่งออกเลี่ยงเมืองไปนะครับไม่ได้เข้าเมืองแต่เราตรงนะฮะตอนนี้ นี่ถนนสายนี้ก็สวยงามมากเลยนะฮะ สวยงามมากชนิดที่แบบเฮ้ยมันสวยงามอย่างนี้เลยเหรอถนนบ้านนอกเรานะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้ดูแล้วกัน ไว้โอกาสหน้านี่เข้ามาในเขตเทศบาล เมืองอรัญเรียบร้อยก็ เกาะกลางเขาจะเป็นทางม้าลายไม่ใช่ทางม้าลายเป็นแท่งคอนกรีตที่เป็นลายๆเหมือนทางม้าลายนะครับ ลายตาเลยล่ะครับผม อำเภออรัญญประเทศนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่อยู่ติดกับจังหวัด ไม่ใช่จังหวัดประเทศนะครับอยู่ติดกับประเทศกัมพูชาหรือเป็นประตูนะครับประตูที่ออกเข้าออกระหว่างประเทศได้นะครับ เข้าออกประเทศได้ยังไงก็สินค้าส่งออกนำเข้าก็จะผ่านที่อำเภออรัญหรือเขาเรียกอะไรอำเภออรัญไหมอำเภอคลองลึกหรือเปล่า คลองลึกกับอรัญที่คนละส่วนหรือว่าส่วนเดียวกันท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจให้ข้อมูลผิดพลาดเอาเป็นว่า ผมขอพูดไว้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมข้อมูลไม่แน่นนะ ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องราวในอรัญแล้วกันว่ามี บรรยากาศเป็นยังไงมีเรื่องราวอะไรให้น่าสนใจบ้าง ระยะทางก็50กิโลนะครับจากตัวอำเภอตาพระยามุ่งหน้ามาที่นี่ ร้านค้าร้านขายก็เยอะแยะท่านผู้ชม วิ่งมาข้างหน้าก็จะมีรางรถไฟทางรถไฟ ตึกนี้ก็เป็นตึกอะไรเพิ่งสร้างเนี่ยไม่เคยเห็นด้านซ้ายมือนี่ข้างหน้าเป็นทางรถไฟนะครับซึ่งทางรถไฟเนี่ยมาจากกรุงเทพแล้วสามารถตรงเข้าไปประเทศกัมพูชาได้เนี่ยส่วนด้านขวามือที่เป็นแยกตรงนี้ที่รถออกมาเมื่อสักครู่นี่ก็เป็น เรียกเดี๋ยวพาเข้าไปดูวนเข้าไปดูเลย ก็คือเป็นบขสของบขสอรัญญประเทศบขสเดี๋ยวเราเข้าไปดู เวียนเลย นี่ครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยเข้ามานะฮะนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เป็น สถานีเดินรถ นี่ ก็จะมีทั้งรถตู้รถบัสรถทัวร์นะครับใครจะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยหมอชิดรังสิตกรุงเทพระยองชลบุรีคือที่นี่หมดเลย จะอยู่ในนี้หมดเลยครับท่านผู้ชมนี่ รถบัสรถทัวร์นะฮะ มีหมดเลยนะครับถ้าใครจะต้องการเดินทางไป หลายๆจังหวัดผมไม่รู้ว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ท่านอยากจะเดินทางไปก็ลองเข้ามาสอบถามดูในเขตพื้นที่อรัญเห็นไหมข้างหน้าก็จะมีรถบัส ซึ่งรุ่นเก่ามากนะครับจอดอยู่ฉะเชิงเทราสระแก้วอรัญญประเทศรถป.2 นี่ เราก็จะเวียนลักษณะนี้เดี๋ยวเวียนพาเวียนดู เนี่ยพาดูเลยนะครับบรรยากาศข้างหน้าก็จะมีรถตู้ซึ่งเป็นการรถตู้ประจำทางตรงนี้ครับไปไหนบ้างเนี่ยไปกรุงเทพไปสายใต้นะครับนี่ตรงนี้เลยอันนั้นก็ไประยอง ไปไหนคันข้างหน้านี่ไปไหนนี่ ไปไหนได้บ้างพระราม2บางแคบางบอนสายใต้ใหม่เห็นไหมไปได้หมดเลยครับท่านผู้ชม ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราเขาจะเข้าไปดูในตัวอรัญเป็นยังไงเดี๋ยวจะออกขวานะฮะ ออกขวาถ้าตรงไปก็ไป ถ้าตรงไปก็ไปตลาดลงเกลือนะครับไปตลาดลงเกลือ เนี่ยมาถึงแยกนี้เราเลี้ยวขวาไปกรุงเทพหรือไปวัฒนานครเราเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมือง อรัญญประเทศนะฮะท่านผู้ชม ตรงด้านขวามือข้างหน้าเป็นตึกเนี่ยคือโรงพยาบาลอรัญ เลี้ยวซ้ายไปพรมแดนก็ไปเมื่อสักครู่เส้นทางเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะวนเข้าไป เนี่ยวนขวาเดี๋ยวผมจะวนขวาสักหน่อย นี่คือวงเวียนหอนาฬิกา ก็ใครอยากเห็นผมทำคลิปรีวิวไปตลาดลงเกลือไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะรอคลิปต่อไปคลิปนี้ก็พามาดูจากตาพระยามาที่นี่นะครับมันเป็นบรรยากาศยังไงก็อย่างที่เห็นในคลิปใครอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปที่ไหนก็กดคอมเมนต์มาได้มีส่วนร่วมมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตยุติการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ตรงนี้ก็คือเทศบาลเมืองอรัญผมจอดตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปเข้าไปยังตลาดลงเกลือหรือพรมแดน ไทยกัมพูชานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับยาว